สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะค่ะขณะนี้ก็ ป้าแคทพาไปวัดนะคะป้าแคท Channel นะคะ พาไปวัดค่ะ ไปวัดผาพึ่ง
ถ้ำผาผึ้ง
ถ้ำผาพึ่งค่ะ
ไปไหว้พระ
ไปไหว้พระกันนะคะ วันนี้ เนี่ยค่ะ ทางนี้นี่จะเป็นสามแยกนะคะ ทางแยกขวาก็จะไปเต่างอย ไปตรงก็จะเป็นไปอำเภอเขาวงนะคะ เส้น 2287 ไม่ถ่ายรถเขาหรอกขอวิวดูวิวข้างทางนะคะ
วัดถ้ำผาป่อง เนี่ยถึงวัดถ้ำผาป่อง
เขาวงกาฬสินธุ์ นี่จะอยู่รายล้อมด้วยภูเขาทั้งนั้นเลยเนาะป้าเนาะ
อืม
นะคะป้าแคทช่องป้าแคท Channel นะคะ ฝาก FC ด้วยนะคะ ใครเข้ามาดูก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเฟื่องบุญชู Channel เฟื่องยายแคท Channel นะคะ แถวนี้แบบเขาสวยจริงๆเลย แล้วเวลาป้ามาเส้นนี้เหรอคะเวลามา
มาทาง
เตางอย
เต่างอย แล้วกลับคงกลับเส้นนี้แหละ
ค่ะ เดี๋ยวค่ะภูเขาล้อมรอบ เจอแต่ภูเขา จะถ่ายไปข้างหน้าก็รถเขาวิ่งข้างหน้าเลยไม่กล้าถ่ายเดี๋ยวก็หาว่าเราส่งทะเบียนเขา
เกี่ยวไหม เราขาย อะไรกันรถ
โอ้ยรถร้อนจีเลยเนาะป้า รถร้อนจีเลยหน้ารถ
ใช่ เป็นตามแบบเข้าไม่ได้แล้วรถ พวกพ่อค้าแม่ค้าก็เอาของ
เข้าเยอะใช่ไหมคะ
ไปขาย จอดแม่งกลางถนนขาย เข้าได้ทางเดียว
จีซอนก็รู้จักไปกับป้าเนาะ
ไปแล้วจีชอนมันรีบ หิ้วเครื่องเข้าบ้านมันเลย มันร้อน
มันร้อน แต่วันนี้ร้อนจริงเด้
มันก็มีแค่10 กว่าไอดี อยู่นั่น เครื่องมันร้อน
ค่ะ
พอมี20เกือบ30เนี่ยเครื่องร้อนเราก็ต้องลง
อ๋ออันนี้
ลงแถบมันก็เบื่อ
อ๋อบ้านครัวสูงอันนี้เป็นหมู่บ้านครัวสูงใช่ไหมป้า อ๋อแสดงว่า
ร้านนี่เจ้ามันอยู่หลังเนี้ย
ค่ะ
หลังเนี้ย
ค่ะ
เนี่ยหลัง หลังเนี่ย
แสดงว่าแฟนคุณดอนอยู่หมู่บ้านนี้เองเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่นี้แหละ
ใช่
อ๋อหมู่บ้านใหญ่นะ นะคะก็ให้ดูวิวไปเรื่อยๆนะคะ
ใหญ่หรอกมีแค่นี้แหละ กลับไปยังไม่รู้
ใครเหรอคะป้า
ร้านเอ เต๋า
อ๋อร้าน น่าจะกลับไปแล้วมั้ง
คงยังมั้ง วัดถ้ำผาป่อง
วัดถ้ำ
วัดถ้ำนี่ไง
ผาพึ่งพระถ้ำผาป่อง
ผาป่อง ที่ลุงพล ให้ของอะไรลุงพล
โอ้นี่วัดถ้ำผาป่อง แถวนี้ถ้าไม่มีรถยนต์ก็ไปมาสัญจรไปมายากเนาะป้าเนาะ
ยากไม่มีรถเลยจะไปไหนไม่ได้
ใช่มันต้องมีรถยนต์น่ะ ที่นี่สัญจรไปมาด้วย รถยนต์นะคะเพราะว่ามันเป็นเส้นทางที่ มีแต่ภูเขาแล้วก็เปลี่ยว จะเห็นน้อยมากที่ชาวบ้านใช้ รถมอเตอร์ไซค์นะคะ บ้านก็อยู่ตามหุบเขาก็มีแล้วก็พื้นที่นี้เต็มไปด้วยสวนยางมันสำปะหลัง อ้อยจะไม่ค่อยมีนะคะจะเห็นแต่มันสำปะหลังกับป่ายาง
นะคะ ตุ้มตามยังแอบกลับมาก่อนเลยป้า
ตุ้มตามไปแต่เช้าไปแต่เช้าแล้วก็กลับมา
ไปกับพี่ ไปกับยาย กลับมาก่อนไม่สะกิดเลยยายกลับ หาตาม